เนี่ยค่ะพี่น้องคะ เบิ่งไปเบิ่งมาก็คือใบผักขี้เหล็กบ้านเฮาเนาะ แต่ว่าเขาเอามาแกงขี้เหล็กได้นะคะ เป็นเหมือนขี้เหล็กเลย มีสามรุ่น รุ่นหนึ่ง รุ่นกลาง รุ่นใหญ่ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ จะเอาอันผักกะเดาที่เฮาเลือกไว้ ครัวอีสานจะเอามาต้ม แล้วก็จะเอามาทำเหมือนใบขี้เหล็กค่ะ เนี่ยอ่อนๆเลยค่ะ อ่อนๆ เก็บมาวันนี้ เนี่ยค่ะ ต้ม แล้วก็เอามาน็อกน้ำเย็นนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ลงไปเลย นี่ นี่ค่ะ ผักสะเดาหรือผักขี้เหล็กนะคะ ปั่นเทอละแกง อันนี้หม้อที่สองค่ะ หม้อที่สอง จะต้ม อันนี้จะต้มแบบสไตล์ผักขี้เหล็กไว้แกงค่ะ อันนี้หม้อที่สองค่ะ หม้อที่สองตามมา ค่ะ นี่ก็คือต้มรุ่นสไตล์ผักขี้เหล็กค่ะ อันนี้ต้มสไตล์ผักกะเดาค่ะ ผักกะเดา ต้มลวกไว้กินค่ะ ถนอมอาหารค่ะ อยู่เมืองนอกเนาะค่ะเนาะ ต้องแช่แข็งอย่างเดียวค่ะ อันนี้คือสไตล์ผักกะเดานะคะ สไตล์ผักขี้เหล็กเสร็จไปแล้วค่ะ อันนี้เป็นสไตล์ผักกะเดา เราจะเอามาน็อกน้ำเย็นคือเก่าค่ะ สไตล์ผักกะเดาค่ะ ไว้เก็บไว้กินแช่แข็งเนาะค่ะเนาะ